ตอนนี้ก็มาดู การชมปลาในอุโมงค์ปลานะครับในเรือ เยี่ยมจุนนะครับเยี่ยมจุน ดูครับ มีหลายอย่างเลยครับแวะเที่ยวบึงบอระเพ็ดนะครับ ครับบึงบอระเพ็ดเรามีตู้ปลาให้ชมนะครับ ครับตู้ปลานะครับ ตอนนี้ก็เปิดให้เข้าฟรีนะครับตอนนี้ปรับปรุงแอร์ใหม่นะครับ รับชมปลาด้วยกันเรื่อยๆนะครับ นี่ปลาแดงปลาน้ำเงินครับนี่ปลาแดงปลาน้ำเงินครับ นี่ปลาตะพัดตะพัดไทยปลาตะพัดไทยนะ ปลาเสือ ปลาเสือตอ ลายใหญ่ปลาเสือตอลายใหญ่นะครับ นี่ครับนี่ครับปลาเสือตอลายใหญ่ ครับเข้ามาชมนะครับนู่นนี่นี่เห็นไหมตัวเบ้อเร่อเลยครับ อืม ชมไปเรื่อยๆนะครับจะไม่หมด ก็เป็นตู้เนื้อครับอุโมงค์ปลานะครับ ครับปลาบึกด้วยเนี่ย ครับเป็นอุโมงค์ปลานะยาวไปเลยนะครับ เป็นอุโมงค์ปลายาวนะครับชมปลานะปลาที่อยู่รอบข้างนะครับ ปลาที่อยู่รอบด้านนะครับนี่ตัวใหญ่ๆนะครับ ปลาบึกหรือเปล่าเนี่ยปลาบึก ครับ อืม อืมเต็มแล้วครับดูสิครับปลาเต็มเลยครับ นะครับ ครับตัวใหญ่ๆงั้นนะครับ ครับตัวเบ้อเร่อเลยครับตัวเบ้อเร่อเลย มาแวะเที่ยวกันได้นะครับที่บึงบอระเพ็ดนครสวรรค์นะจ๊ะ อ่ามีปลาหลายชนิดเลย ครับนี่ นี่อะไรเนี่ย กระเบนหรือลาหุง เต็มเลยครับเชิญมาเที่ยวกันได้นะครับ แวะเที่ยวนครสวรรค์ มาบึงบอระเพ็ดได้เลยนะจ๊ะ ดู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  บินผ่านหัวเลยนี่ ดูนะครับปลาตัวใหญ่ๆนะมาดูนะ แค่นี้นะครับ